สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา ทุกสาขาอาชีพหลายๆประเทศเด้อพี่น้อง ลุงอ้วนขอเป็นกำลังแรงใจนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา เช้ามื้อนี้ ลุงอ้วนได้มาเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องผู้เพิ่นนอนไฮ่นอนนาเนาะครับเลี้ยงงัว บ่ได้มาเยี่ยมยามโลดนแล้วละ เราเป็นคน ขยันครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดมักเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ลุงอ้วนเคยมา ทำคลิปถ่ายคลิปเทื่อหนึ่งอยู่ โอ้ยพุ่นก็เป็นสวน เราปลูกบักซีดา มึงเราหัวขาวอากลากอยู่ ทางพุ่นก็เป็นสวนเกษตรผสมผสานครับทั้งพุ่นละ ทั้งคู่สาแล้ว กัดอยู่พี่เด้อพี่น้อง บ้านห้วยคู่หมู่14มื้อนี้ลุงอ้วน อยู่ในเขตบ้านเจ้าของนี่ละ บ้านห้วยคู่หมู่14ตำบลหน้าหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวไทยพื้นเมือง จากชีวิตไอ้หนุ่มโรงงานนะครับ หลายปีดีดักเราก็ได้อยู่กรุงเทพกรุงไทย แถวอ้อมน้อยสมุทรสาครพุ่นละ เลี้ยงงัว ไทยพื้นเมืองไทยเลือดร้อย ไปใส่น้อเจ้าของงัวเพิ่นนี่ใส่ละเพิ่น ย่างไปทางไหนแล้วมั้งหั่น พอเฟรม มาพี่มาพี่ ใส่ละงัวเบิ่งกันนะ ตัวใดก็สิขายอ่ะ <laughs> โอ้งัวเพิ่นสอใสดีดีพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวไทยเลือดร้อย ว้านงัวเพิ่น เฮ็ดหยังกูนี่ เฮ็ดหยัง มาถามข่าวจะเข้าได้นี่ มาเข้ากล้องให้จักบาทด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> ได้ละได้ลูกชายเพิ่มเหมือนลูกสาว
ท้ายเหลียว
ฮะ
พูดน่ะ
โอ้เพิ่นมางวดนี้เพิ่นได้ลูกชายพี่น้อง
ใน
ฮะ
สวนแรก
ออกได้เฮิงแล้วนี่ โอ้หัวก็ออกหัวก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึงบ่
เออ
งัวอาทิตย์หนึง ไทยเลือดร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงงัว ไทยเลือดร้อยไทยพื้นเมืองเฮา
เนาะ
เพิ่นบ่เลี้ยงงัวใหญ่เพิ่นว่าเลี้ยงงัวลาดธรรมดานี่แหละว่าซั่น โอ้กระทิงท้องเพิ่น เพิ่นมากกว่านี้เพิ่นได้ ลูกชายแล้ว งามตัวล่ะ เมื่อผู้ใดเสื่องให้นี่ ฮะ
ไอ้
งัวผู้ใดพอพันธุ์ใด
เอากลม
โอ้สายกลมมาเนี่ย
ใส่กลม
โอ้กรมปศุสัตว์มาสอดให้ครับเท่าไหร่ค่าสอดเพิ่นสอด
ตัวละ300
โอ้นี่บ่300งัวหลอด300
เออ
โอ้งามเขาเจ้าอยู่เนาะ มัน สายกลมมันเป็นบามันแดง บามันแดง ตอนละ300สายกรมปศุสัตว์เพิ่นมาสอดให้พี่น้อง
หูใหญ่ดียาวดี
เออ บ่คืออยากเปลี่ยนพันธุ์เป็นพันธุ์ไทยกลางไผพันธุ์นั่นหยังก็ บามัน
บ่
บาซินอิหยังน้ำเพิ่นบ่
บ่บ่
<laughs> บ่มักงัวใหญ่เห็นว่า
บ่มักว่าไง
เออมักงัวน้อยๆลาดเฮาธรรมดาติ
เออมักว่าแบบ
มันเลี้ยงง่ายบ่พ่อเพิ่ม
มัน ก็ มันก็
เลี้ยงง่าย ทนต่อโรคบ่หรือจังได
มัน กินแบบบ่เรียกนะ
เออกินแบบบ่เรียกกินคือแบะนี่บ่
เออ บ่เรียกเลี้ยงแหงนี่
เออ
เห็นบ่เขาจะเอาไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินอ่ะโอ้หัวพญายาเป็นงัว ไง
เอองัวไทยกลางเขาเจ้า
เออ
สิออกไทยใหญ่แล้วนั่น
เออมันกินยากหลังแต่เราไปหาเกี่ยวโอ้
บ่ได้อยู่ได้เซา
บ่อยู่ได้เซา
อันนี้เฮาสบายเลยบ่กินเฟียงซั่นนี่ก็อยู่ได้
เออเฟียงแหงยัง พยายามมึงเราตะล่อนตะล่อนพูนไปฮอดบ้านน้ำมังหมดวะ
บ่ได้อยู่ได้เซาหมู่เลี้ยงงัวใหญ่
เออ
อันเฮานี่แหงให้กินมัดเดียวก็อยู่ได้แล้ว
เออยังครับว่าเราอยู่เลย
โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยพยายาแล้วว่า บ่อยากเลี้ยงดอกงัวใหญ่ว่าซั่นไทยใหญ่หรือว่างัวพันธุ์ ใหญ่ๆว่าซั่นแล้วว่า สรุปแล้วคือเรามักงัวน้อยแล้วว่ามันกินง่ายอยู่ง่าย เฟี้ยงก้อนเดียวก็อยู่ได้แล้วเบิดมื้อแล้วว่าทิ่มให้ใส่ห้างให้
ขายง่ายพร้อมพุ่น
เออขายง่ายพร้อม
ราคามันบ่แพงเนาะ
เออบ่แพงขายง่ายพร้อม
เออ
แต่ว่างัวใหญ่นี่โอ้ยถ่าจังซั่นล่ะติ
เออตัวละ20,000ตัวละ <laughs> ขายยากแล้ว
ขายยากบ่ได้แล้ว คันเขาเจ้าซื้อไปเลี้ยงใครอยู่แต่ว่าขายไป ให้พ่อค้าเข้าตลาดแล้วมันขายยาก
เออ
โอ้งัวเราก็งามนี่แหละพี่น้องเป็นงัวลาด งัวไทยขี่แกนเฮานี่ล่ะงัวกระโดน
มันก็โดน
เออแล้วมักแบบนี้แล้วว่า
แบบนี้ละ
เจ้าออกจากโรงงานมาเนี่ยเลี้ยงงัวได้จักปีหรอฮึมาอยู่บ้านนี่ฮึ
สอง
สองแล้วบ่ เริ่มแรกจักปีจักโตน่ะย่านี่
เป็นกระทั่งนี่ละขายไปตัวนึงแล้ว
โอ้เขาก็ขายตัวหนึ่ง นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นเราเลี้ยงงัวมานี่ล่ะปีที่สามเราเลี้ยงได้2 ปีแล้ว
2 ปี
งัวเราก็ แต่ว่าเราบ่เอางัว ใหญ่เลยล่ะเราเอาแต่งัวไทยขี้แก่น งัวไทยกระโดนเฮานี่ ก็เป็นตาฮักของเราได้ล่ะอ่องป่องแป้ง
มันถึงใครไปก็เดี๋ยวตัวนี้
เราว่ามันอยู่ง่ายกินง่าย ทนต่อโรค ปล่อยไปไสก็ได้ว่าซั่นเราว่า บ่ได้เรียกหญ้า เรามาเปรียบเทียบกับผู้เพิ่นเลี้ยงงัวใหญ่แล้วเว้ยบ่ได้อยู่ได้เซาจักว่าหัวอาหารจักว่าเกี่ยวหญ้า
มันพยายามนั่นน่ะโอ้ยน้อง
เกี่ยวหญ้าไม่กิน
ตะวันตะวัน เด็ก
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่อิ่ม แล้วก็เรียกพร้อมว่าซั่น
อันนี้มันกินง่ายอย่างเพียงแหกเพียงมันก็กิน
คอกเราก็เฮ็ดสบายสบายคอกเรา งัวเราก็แพดีเด้ล่ะ <laughs> เป็นตาฮักของเราอยู่งัวน้อยเรา
ได้อยู่สอง เหลือสองตัวยังไม่ทันออก
เออเหลือสองตัวบ่บัดนี้
บ่เหลืออยู่สองตัวนะ
เออยังอีกสองตัวพันออกบ่
เออ
ใช้แม่หนึ่ง โอ้แม่ดำเนี่ย โอ้
แม่นึง
นั่นจักหน่อยเราก็ได้เพิ่มอีกสองตัว นี่ นางหนึ่งใกล้สิออกแล้วนี่ก็ได้
สิออกนี่แหละสิออกก้อนตัวนั้น
นี่ เออนางนี่สิออกก่อน นางนั้นนางดำสิออกรุ่น โอ้สิได้หลานเพิ่มอีกสองตัวนี่แม่
เออ
เจ้าเป็นงัวสอดเบิดบ่ว่าได้โคมโตบ่โอ
เออ งัวสอดเบิด้งัวสอด
เราใส่ตา กรมปศุสัตว์ครับเพิ่นมาสอดให้ เป็นงัวสายกรม ได้ตัวหนึ่งแล้วผลงานโอ้งามของเราอยู่ ว่าน่ะค่าสอด300เพิ่นเราว่า ออกมาก็ได้เป็นงัวผู้ สอใสดีอยู่งัวเราก็ได้เป็นงัวยำแรงก็ได้งัว ไทยเลือดร้อย
ยามแล้งมันก็จั่งซี้ล่ะเพราะว่าหญ้ามันบ่สมบูรณ์
บ่จ่อย ตาบซาบเจ็บสีบคืองัวใหญ่
หญ้า หญ้าก็บ่สมบูรณ์ปานใดถ้ามีหญ้ามีหยัง
บ่สมบูรณ์ก็ยามแล้งก็ส่ำนี้ล่ะ
ฝนบ่ตกเนาะ ถ้าฝนตกก็แม่นอยู่โอเค
เราบ่ทันขายบ่ทันปล่อยดอกเราว่า เราสิเลี้ยงไว้ให้มันได้หลายก่อนว่าซั่น ความคิดความฝันเรา ว่า อยากได้จัก30-40พู้นล่ะคันเป็นไปได้เรา <laughs>
อ่า
เราสิขอเลี้ยงงัวน้อยไปแล้วบ่มักงัวใหญ่ <laughs> โอ้ เข้าท่าเดะพี่น้องเอ้ยเรานอนอยู่นา มักหลาย มักบรรยากาศเรา ตะกี้เราก็เป็นไอ้หนุ่มโรงงานพู้นล่ะ ใช้ชีวิตเมืองกรุงอยู่ตั้งหลายปีแล้วก็ได้ บัดนี้ก็ออกมาอยู่บ้านอยู่เมืองละมักหลายมาเลี้ยงงัวไทยกระโดนเลือดร้อย อยู่ได้แล้วบัดนี้ว่าซั่นแล้วว่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนานะครับ ขอความสุขความเจริญจงเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ